เรียบร้อย เปียวเด็ด
เจ้า
เปียวเด็ด
เจ้า
แล้วละ เนี่ยการวันนี้
ซักผ้ามันเนาะ
ก็ซักผ้าซักครัวเนี่ย ทำดูดฝุ่นเนาะ
ให้น้ำล่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เติมน้ำ
เติมน้ำให้น้ำล้างถ้วยเรียบร้อยขยะไปขว้างเพียวโต๊ะเพียวตังดูดฝุ่นห้องรับแขกห้องนอน
ล้างถ้วย แล้วพี่สาวไปไหนนี่พี่สาวไปไหน
เสร็จหมดละ พี่สาวไปธุระ
ไปฝั่งกะ
เจ้า
แล้วน้องจะไปไหน
น้องจะไปบ้านปิ
ไปบ้าน จะเมื่อบ้านไปยังอย่างไปบ้านไปยังอย่าง
น้องมีการสปะ
การมาอย่างของน้อง
มีการสปะปี
การสปาที่บ้านการมายังเหรอ
เจ้า ก็การน้องมีการปีน้องมีการ
กับบ้านพี่น้องยังบอกได้ดูดฝุ่นว่ะเก็บมาว่ะล้างถ้วยว่ะบ้านน้องการสปาน้องมาอย่างที่บ้านน้องอ่ะ
จะไปธุระ
ธุระมาอย่าง
เฮ้ยปีมาย่อยน่ะ
บัดได้ย่อยน้องบอกว่าน้องมีการสปาการมาอย่างสปาน้องที่บ้าน
การสปะสเปดละร้อยอันปันอย่างนะปี
การอย่างอ่ะ
พี่จะถามนี่อย่างน่ะ
พี่ใครหู
พี่ใครหู
ไปยาการที่ไหน
ไปบ้าน
ไปบ้านไปหาไผ่
ก็บอกไปหาไผ่จะไปบ้านปี
ไปหาแม่
เจ้าหาแม่
ก็แม่น้องอยู่แม่แต่งนี่อยาก
แม่อยู่ในเวียงเพื่อแล้วประเดี๋ยวน่ะ
แม่อยู่ในเวียงแล้วแล้วไอวีเหรอ
เจ้า ไอ้ไปปุ่นไปละปูนปุ่น
วันนี้บัสอนหนังสือเหรอ
บาสอนวันนี้มันติด
บัจจารการน้องคืออย่าง
หลายอย่างปีมันบอกบัดได้มันบอกบัดถูกมันหลายอย่างอย่าหลายอันใครหรอหลายอย่างหลายอันเจ้า
หลายอย่างหลายอัน แล้วมาอันใดอ่ะ
โอ้ย
บัจใจน้องน้องมีหลายอย่างหลายอันสปะแล้วมันอันใดอ่ะ
มันหลายอย่างปีเข้าใจก่อนมันบอกบัดได้บัดเดี๋ยวเนี่ย
โอ้แล้วน้องยังบอกพี่นี่เหรอเนี่ยบอกมาได้มีการสปะมีการหลายอย่างหลายอันแล้วมาอันใดอ่ะ
ก็อันได้อย่างได้ปี้มันมีหลายอย่าง
มาเข้าใจ
สปะอย่างเข้าใจก่อน
กับสปะยางอ่ะอย่างอ่ะ
เฮ้ยพี่โอนี่อย่างโอ้บอกหูเรื่อง
ก็จะเมื่อนี่อย่างอยู่ด้วยกันเนี่ยก้ากูอยู่คนเดียวกูง่อม
เฮ้ยกับมันมีการหลายอย่าง
กันหลายอย่างอย่างใดอ่ะ
ก็หลายอย่างหลายอันนะพี่
หลายอย่างอย่างใด อันใด
พี่โอ อะเดี๋ยว
บัดใจน้องต้องอู้ได้กาหลายอย่างอย่างใดหลายอันอันใดน้องต้องบอกพี่
พี่โอเดี๋ยวกัน การเนี่ย มันฟิกมาได้เข้าใจก่อนมันมีหลายอย่างหลายรูปแบบหลายอันที่จะต้องทำต้องเนี้ยต้องทำให้หลายอย่าง
หลายรูปแบบและแบบใดอ่ะรูปแบบและแบบใดอ่ะ
ต้องทำหลายอย่างหลายขั้นตอนเนาะ
หลายอย่างอย่างใดหลายขั้นขั้นไหน
มันหลายขั้นตอนปีหลายอย่าง
และตอนไหนอ่ะ
การบัจเจมีหน้าเดียวมันมีหลายหน้าเข้าใจก่อน
แล้วหน้าใดอ่ะ ก็หลายตอนเดี๋ยวก่อนหลายตอนหลายตอนและตอนใดมีหน้ามันบ่ได้หน้าเดียวและหน้าใดอ่ะ
เฮ้ย เจ็บหัวเยอะ เดี๋ยวพี่โอ ฟังก่อนนะการหลายอย่างประเดี๋ยวเนี่ยจะไปกวนประสาทก็
อะไรอย่างใด บ่ได้กวนประสาทหลายอย่างนี่คืออย่างใด
มันหลายอย่างที่ต้องทำต้องเนี้ยไง
แกเนี่ยยังใดอ่ะ
โอ้ยพี่จะให้น้องอธิบายจนหมดเลยบอ
กอยู่บ้านนี่ยังอธิบายได้หลังถ้วยเพียวบ้านซักผ้าซักครัวเก็บหมา ดูดฝุ่น
มันย่อยปีมันย่อยแยบขนาดเลย
ย่อยอย่างใด
มันย่อยหลายอย่างปี
หลายอย่างและอย่างใด
<laughs>
หรืออีน้อยนี่หรอ
พี่โออย่าไปคนถามซอกถามแซกอีกอะ
สนใจ อ่ะ ไปไหนไปกี่ข้าวกี่ข้าวก็หยางกี่กันน้ำพริกอยากมันจบมันรู้เรื่อง พี่สาวไปไหนไปเมืองฝาง
ก็น้องบอกมาได้มันหลายอย่าง
พี่สาวไปไหนไปเมืองฝางไปธุระหยังเรื่องคนงานไปธุระเรื่องหยังเรื่องธุระส่วนตัวจบละ
อันใดก็ดีทำอันนี้ก็ดีทำอันโน้นก็ดีทำอย่าพี่เข้าใจก่อน
แล้วทำมันยังไง
หลายๆอย่างนะเข้าใจก่อนเข้าใจคำว่าหลายๆอย่างก่อน
แล้วยังใด แล้วพี่สาวไปกี่โมงพี่สาวไปกี่โมงล่ะ
พี่สาวไปแต่เจ้าละ
น้องปิ๊กวันไหน
เห็นประมาณแล้วการแล้ววันที่10นะพี่ละที่ 9ที่10นะ
วันที่ 10วันที่9ที่10ปิ๊กมา
เจ้า นี่อย่างปีนี้อย่าง
90 วัน บัดใจร่างกายน้องเนี่ยมีหลายอย่างอย่างใด
ก็มันมีหลายอย่างหลายอันที่ต้องทำต้องเคลียร์อ่ะหลายอย่างที่ต้องเคลียร์อ่ะพี่เข้าใจก่อน
และอันใดอ่ะ บอกไปอยู่แต่ปีเนี่ยปีง่อม
โอ้จะไปละ
บอกไปบอกไปปีง่อมตอบมาก่อนหลายอย่างอย่างใด
เฮ้ยก็น้องจะเล่นอย่างไร
ละอันอันใด
<laughs> พี่โอ้ยย้อยอุ้ยปวดประสาท
ขนผู้ดังยาวเนอะไปตัดขนผู้ดังเหี่ยพอตัวก็ยาว
ตัวปัญญาฮะแม่นอแม่
ขนผู้ดังยาว
ตัวแมวฮะ
เออ
ของตัวแม่นอแม่ฮะฮะ